สังเกตว่าจำนวนเชิงซ้อนแต่ละตัวเนี่ยมันมีตัวส่วนด้วย เราก็จะทำการคูณคอนจูเกตหรือว่าสังยุคของตัวส่วนนะครับ ก็จะกลายเป็น2ลบ 3i คูณด้วย1ลบ i นะครับ ส่วนด้วย1บวก i คูณ1ลบ i นะครับ บวก7บวก 4i คูณ3ลบ 5i ทั้งหมดส่วนด้วย3บวก 5i คูณ3ลบ 5i นะครับ ต่อมาให้ทำการคูณกระจายเข้าไป กลายเป็น2ลบ 3i ลบ 2i บวก 3i กำลังสองอันนี้ทำแบบละเอียดนะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย1บวก i ลบ i ลบ i กำลังสองนะครับ บวก อันนี้ก็คูณกระจายเข้าไปนะครับ เป็น21บวก 12i ลบ 35i ลบ 20i กำลังสอง ส่วนด้วย9บวก 15i ลบ 15i ลบ 25i กำลังสองนะครับ เสร็จแล้วทำการยุบออกมา2บวก 3 i กำลังสองคือลบ1นะครับ เขียนเอาไว้ลบ 3i ลบ 2i เป็นลบ 5i ส่วนด้วย i กับลบ i ตัดทิ้งเหลือ1ลบ i กำลังสองคือลบ1นะครับ อันนี้เขียนให้ดูละเอียดไว้ก่อน บวก21ลบ20 i กำลังสองเป็นลบ1นะครับลบ1บวก 12i ลบ 35i เป็นลบ 23i นะครับลบ 23i ส่วนด้วย15ลบ 15i ตัดทิ้ง9ลบ25คูณลบ1นะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆยุบไปเรื่อยๆนะครับ กลายเป็น2บวก3คูณลบ1ก็เป็น2ลบ3นะครับ ก็คือลบ1ลบ1ลบ 5i ส่วน1ลบลบ1คือ1บวก1เป็น2นะครับ บวก21ลบ20คูณลบ1ก็คือ21บวก20นะครับ เป็น41ลบ 23i ส่วน ตัวส่วนนะครับ9บวก25ก็คือ34แสดงว่าก้อนแรกเราต้องคูณ17ทั้งเศษและส่วนนะครับ